แม้ ซี จี ไม่พัฒนาแต่ย้อนเวลาคนดูไม่แย้ง เปิดสิบละครทะลุมิติ อดีตปัจจุบัน ดึงพระนางตัวแม่เรตติ้งสูงไม่แพ้เรื่องอื่น หนึ่ง ทวิภพช่องเจ็ด ออกอากาศครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นำแสดงโดย สรัญยูวงกระจ่าง สี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์ มณีจันทร์ บุตรสาวเอกอัครราชทูต ได้พบความลับการเดินทางไปและกลับผ่านกระจกบานเก่าที่ซื้อมาย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่ห้า สอง เรือนมยุรา ช่องสาม ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นำแสดงโดย แคทลียา แม็กอินทอช ฉัตรชัย เปล่งพานิช เรื่องราวของแม่นกยูงหลบอยู่เพียงลำพังในเรือนที่พ่อของเธอได้ร่ายฤตยามนต์ไว้ก่อนออกไปรบในช่วงกรุงศรีอยุธยา สาม เจ้ากรรมนายเวร ช่องสาม ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นำแสดงโดยลลิตา ศศิประภา ราวิทเทิดวงศ์ เรื่องราวข้ามภพข้ามชาติของคนที่มีกรรมผูกพันกันมาตั้งแต่อดีต โดยมีสะกดจิตเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการระลึกชาติ สี่ นิราศสองภพ ช่องสาม ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นำแสดงโดยรวิทย์เทิดวงศ์ บงกฎคงมาลัย บัวบุษยา ลูกสาวเศรษฐีที่ครอบครัวพบกับพิษเศรษฐกิจจนเกิดเหตุการณ์ต่างๆ จนบัวบุษยาต้องกระโดดน้ำแล้วไปโผล่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ห้า สู่ฝันนิรันดร ช่องสาม ออกอากาศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นำแสดงโดยฉัตรชัยเปล่งพานิช ลลิตา ศศิประภา วิลลี่แม็กอินทอช พัดเฟื่อง ช่างภาพสาวผู้มีใบหน้าเหมือนกับภาพหญิงสาวในบันทึกโบราณเล่มนั้น นับจากนั้นพัดเฟื่องได้ฝันถึงชายโบราณคนหนึ่งเรื่อยมา หก อตีตา ช่องเจ็ด ออกอากาศครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำแสดงโดยอัครพันธ์นมาศ ภัทรเดชสงวนความดี ฝนทิพย์วชรตระกูล เมืองใจหญิงสาวชาวบางระจันทะลุมิติมายังยุคปัจจุบัน พบกับซิโร่เจ้าของบริษัทออแกไนซ์ขณะทำการแสดง โดยซิโร่เข้าใจเพียงว่าเธอคือนักแสดงในงาน ต่อมามิติเวลาย้อนกลับดึงเอาทั้งคู่ย้อนไปที่ค่ายบางระจัน ทำให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชาวบางระจัน ได้เห็นภาพความรักชาติ และได้เรียนรู้จากอดีตมากมาย เจ็ด พิศวาสช่องวัน ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำมาทำละครโทรทัศน์เป็นครั้งที่สี่ นำแสดงโดยวรนุชพิรมภักดี นวัฒน์กุลรัตนรักษ์ เรื่องราวความรักข้ามภพของอุบล วิญญาณนางรำเฝ้าสมบัติแผ่นดิน ผู้เปี่ยมด้วยความรักและหน้าที่ทำให้เกิดอาถรรพ์ต่างๆนานา ด้วยแรงของกฎแห่งกรรม และผลลัพธ์ของการทำดีได้ดี ผ่านตัวละครอัคนี หนุ่มนักโบราณคดีในยุคปัจจุบัน หรือพระอักในอดีตชาติ แปด บุพเพสันนิวาสช่องสาม ออกอากาศปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นำแสดงโดยราณีแคมเปญ ธนวัฒน์วัฒนภูติ ปรมะอิมมโนไทย เรื่องนี้ดังแค่ไหนคงไม่ต้องพูดให้กันมากความ เพราะว่าดังไกลไปต่างแดนด้วย เรื่องราวของเกศสุราง นักโบราณคดีสาวประสบอุบัติเหตุถึงชีวิต และทะลุมิติย้อนไปสมัยพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยา แต่กลับเข้าไปอยู่ในร่างของสตรีชั้นสูง พร้อมกับเรื่องราวความรักที่เกิดจากบุพเพสันนิวาส เก้า ลิขิตจันทร์ช่องสาม ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำแสดงโดยคณินชอบประดิษฐ์ พิจักขณาวงศารัตนศิลป์ ขุนณรงค์ประเทศรัฐ ย้อนยุคกับแบบรอมคอม โรแมนติกคอมเมดี้ กับการข้ามภพสลับบุคลิก ระหว่างผู้หมวดโอปอในภพปัจจุบัน และแม่หญิงดวงแก้วผู้อ่อนหวานแห่งกรุงศรีอยุธยา ทั้งสองมีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ความสนุกและตื่นเต้นขึ้นมากมาย เรื่องนี้น้ำตาลเล่นดี การันตีความสวยได้ หวานได้ สิบ รักแรกพบ ช่องวันออกอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำแสดงโดยธนภัทรกาวิละ อาชสามงคลสมัย วรรณรสสนธิชัย ฮีทหนุ่มฟลูเอนเซอร์คนดังแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทะลุข้ามภพ ผ่านสมุดบัญชีฝากธนาคาร กลับไปในอดีต หนึ่งร้อย ปี สมัยรัชกาลที่ หก พร้อมกับเรื่องราวความรัก และเรื่องชุลมุนมากมาย อีกทั้งยังมีภารกิจช่วยคุณทวดเลือกคู่ครองให้ถูกคน และยังต้องหาวิธีกลับมายังโลกปัจจุบันให้จงได้